ปิดท้ายไปดูงานกาชาดสวนลุมจัดแล้วนะคะ ยิงยาวจนถึง 18 ธันวาเลยค่ะ เมื่อวานนี้มี 3 นางเอกของช่อง 8 ค่ะ ไปร่วมบูธด้วย เพื่อไปสอยของรางวัลกัน
สวยๆ
นี่น้องเทียนน้องเมย์แล้วก็น้องพลอยนะคะตัวแทนจากช่อง
ค่ะ
8 ค่ะ ประชาสัมพันธ์บูธร้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกับสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในงานกาชาดที่สวนลุม ภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะ สนุกสนานเสี่ยงโชคได้ราคา 4 ใบต่อร้อยไปฟังกันดูค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรา 3 คนค่ะ เป็นตัวแทนจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ นี่ค่ะ ภายในงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเสี่ยงโชคสอยดาวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์
โห ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธสอยดาวเลยนะคะ โดยที่ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ ค่าบัตรเข้าไปก็คือ4ใบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีลุ้นรางวัลเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะวันนี้นะคะมีรางวัลใหญ่มากมายนะคะ ซึ่งรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ มีทั้งตู้เย็นทีวี แล้วก็รางวัลเยอะแยะมากมาย ซึ่งวันนี้เราได้ยินเสียงกระดิ่งไปหลายรอบแสดงว่ารางวัลใหญ่ออกไปหลายชิ้นแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่ามีเยอะมากอยากให้ทุกคนมาลองค่ะ
ยังไงนะคะ ก็มาเสี่ยงโชคทั้งได้บุญ แล้วก็ได้ของรางวัลกลับไปแน่นอนค่ะ
ชวนเลยนะคะ ไปเที่ยวกันเถอะกาชาดเนาะหลายคนรอคอย1 ปีมี1 ครั้ง สนุกและได้บุญนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ภายในบูธมีสินค้าฝีมือฐานผ่านศึกและครอบครัวไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้ ก็จะมีอะไรผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายผ้าทอมือปลอกหมอนตุ๊กตารูปสัตว์อย่างนี้แก้วเป่าประดิษฐ์อย่างนี้สอยดาวกันนะคะ มีใกล้กับประตู3เนี่ยนะคะน่าลุ้นมากเลยไปสอยดาวกันยิงยาวเลยนะคะ ไปเที่ยวกันได้จนถึง 18 ธันวาคม 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
เหมือนสโลแกนเนาะกาชาดช่วยคุณคุณช่วยกาชาด
และสะดวกสบายมากเลยปีนี้มีรถรับส่งด้วยนะคะ 11 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง